SEAL Team อี พี ที่เก้าได้เริ่มเรื่องมาที่เจสันซึ่งตอนนี้เขาก็ยังคงอาศัยโซฟาบ้านของเรในการหลับนอนส่วนทางด้านสเปนเซอร์เช้านี้ก็เป็นวันที่เขาต้องเข้าไปรายงานตัวและมีแนวโน้มว่าจะโดนรับน้องอย่างหนักเขาจึงต้องมีเบียร์ติดไม้ติดมือไปด้วยหนึ่งลังและวันแรกของสเปนเซอร์ทีมก็มีภารกิจใหม่เข้ามาให้ทำพอดี แมนดี้ได้มาบอกข้อมูลให้กับเจสันกับทีมรับทราบโดยภารกิจของพวกเขาก็คือชายที่มีชื่อว่าด็อกเตอร์ซีมอฟซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ดูแลโครงการไซเบอร์ของรัสเซียและยังเป็นแหล่งข่าวที่ลับที่สุดของ ซี ไอ เอ ซึ่งด็อกเตอร์หันมาฝักใฝ่สหรัฐ ซี ไอ เอ ได้ให้ด็อกเตอร์กับภรรยาขึ้นเครื่องบินแบบสี่ที่นั่งจากไซบีเรียบินไปตามแนวชายแดนของจีนสู่อัฟกานิสถานแต่ขณะบินเครื่องบินก็เกิดฟ้าผ่าทำให้เครื่องตก และจากภาพถ่ายดาวเทียมพบว่าเครื่องบินตกในเขตของจีนและดูเหมือนว่าจะมีคนรอดดังนั้นเจสันกับทีมจะต้องไปช่วยคนที่รอดเพื่อป้องกันไม่ให้รัสเซียได้ตัวด็อกเตอร์ซีมอฟคืนไป เมื่อได้ข้อมูลมาเจสันกับทีมก็ได้ช่วยกันวางแผนเพื่อที่จะเข้าไปช่วยคนที่รอดออกจากเครื่องบินตกโดยแผนของพวกเขาก็คือเข้าไปช่วยคนให้เงียบที่สุดและพาออกมาทางพรมแดนอัฟกานิสถานและพวกเขาจะต้องรีบไปช่วยก่อนที่จีนจะเจอซากเครื่องบินและถ้าจีนรู้ว่ามีทหารอเมริกาเข้ามาในพรมแดนก็อาจจะทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นได้ทางด้านเพนตากอนไม่อยากให้เกิดสงครามจึงได้ส่งผู้ประสานงานมาคอยดูการปฏิบัติงานในครั้งนี้ด้วยซึ่งมันยิ่งทำให้เจสันกับทีมทำงานได้ล่าช้าไปอีก เจสันกับทีมได้โดดร่มลงมาที่ฉนวนคาวาทางตะวันตกของจีนมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะไปให้ถึงเป้าหมายได้เร็วและไม่ถูกตรวจเจอแต่หลังจากที่พวกเขาเดินไปถึงเป้าหมายพวกเขากลับเจอหน่วยรบพิเศษของรัสเซียที่ได้มาถึงก่อนพวกเขาซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นทีมอัลฟาซึ่งเป็นทีมที่ดีที่สุดของรัสเซีย เจสันกับทีมได้รับคำสั่งว่าห้ามเปิดฉากปะทะในเขตแดนของจีนเจสันจึงรอให้รัสเซียออกไปก่อนแล้วค่อยลงไปเช็คซากเครื่องบิน หลังจากที่ทีมของรัสเซียออกจากซากเครื่องบินเจสันกับทีมก็ได้เข้าไปสำรวจและดูเหมือนว่านักบินกับผู้ช่วยนักบินจะไม่รอดแต่ด็อกเตอร์กับภรรยาของเขาไม่ได้อยู่ในเครื่องบินจึงคิดว่าน่าจะหนีไปหาที่ซ่อนตัวได้แต่จากร่องรอยน่าจะมีคนได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากพวกเขาได้รับคำสั่งว่าห้ามเปิดการปะทะเจสันกับทีมจะต้องหาตัวด็อกเตอร์กับภรรยาให้เจอก่อนพวกรัสเซียและพาข้ามชายแดนออกมาให้ได้ก่อนที่จีนจะเจอและสิ่งที่เจสันกับทีมได้เปรียบก็คือพวกเขามีหมาซึ่งมันน่าจะดมกลิ่นและตามหาด็อกเตอร์กับภรรยาได้ก่อน และหลังจากนั้นไม่นานเจสันกับทีมก็ตามหาด็อกเตอร์กับภรรยาได้ก่อนพวกรัสเซียแต่เนื่องจากภรรยาของด็อกเตอร์ซีมอฟได้รับบาดเจ็บเจสันกับทีมจะต้องทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อให้อาการคงที่ก่อนที่จะพาออกเดินทางแต่ตอนนี้ดาวเทียมตรงชายแดนก็จับภาพการเคลื่อนไหวของทหารจีนประมาณหนึ่งกองพันเข้ามากั้นด่านวาเคียซึ่งดูแล้วน่าจะมีทหารมากกว่าเจ็ดร้อยนายจีนรู้ตำแหน่งเครื่องบินตกแล้วจึงได้นำทหารมาปิดกั้นพื้นที่และทำการปูพรมออกค้นหาเจสันจึงต้องหาจุดถอนกำลังสำรองโดยเขาคิดว่าจะออกผ่านเชิงผาซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องแบกคนเจ็บไปตามเชิงผาแคบๆแต่ตอนนี้พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นเพราะอีกแค่ชั่วโมงเดียวพระอาทิตย์ก็จะขึ้นมันจะทำให้พวกเขาถูกเจอตัวได้ง่าย แต่หลังจากที่ช่วยเมียของด็อกเตอร์เสร็จอยู่ๆด็อกเตอร์ก็หายไปไหนไม่รู้ทำให้ตอนนี้การถอนกำลังเกิดปัญหาขึ้นด็อกเตอร์คงรู้ว่าทีมอัลฟาของรัสเซียกำลังตามมาจับเขาเขาคงคิดว่าหนีไปมอบตัวกับพวกรัสเซียเพื่อที่เมียของเขาจะได้ปลอดภัยแต่ด็อกเตอร์ซิมอฟนะครับคือภารกิจเจสันจึงต้องไปตามตัวด็อกเตอร์กลับมาโดยเจสันกับสเปนเซอร์จะไปตามตัวด็อกเตอร์ส่งคนที่เหลือให้ดูแลคนเจ็บและซ่อนตัวเอาไว้ก่อนรอจนกว่าเขาจะกลับมา เจสันกับสเปนเซอร์ใช้เวลาค้นหาด็อกเตอร์จนพระอาทิตย์ขึ้นกว่าจะเจอตัวดังนั้นพวกเขาจะต้องซ่อนตัวกันก่อนแล้วค่อยกลับไปรวมทีมกันอีกทีเพราะถ้าข้ามชายแดนในตอนกลางวันมันเสี่ยงเกินไปจีนอาจจะเจอพวกเขาก่อนที่จะข้ามชายแดนได้เจสันคิดว่ารัสเซียก็คงจะทำไม่ต่างจากพวกเขาเพราะไม่อยากให้จีนเจอตัวเหมือนกัน เจสันกับสเปนเซอร์รอจนมืดจึงได้เดินทางมารวมกับคนอื่นตอนนี้พวกเขาทั้งหมดจะต้องรีบออกเดินทางเพราะทหารจีน สองถึงสามร้อย คนกำลังปีนขึ้นมาทางพวกเขา แต่ระหว่างที่พวกเขากำลังเข้าใกล้เขตชายแดนสุนัขของพวกเขาก็เหมือนจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างและมันก็น่าจะเป็นหน่วยอัลฟาของรัสเซียเพราะพวกเขาสังเกตเห็นอินฟราเรดชี้เป้าของพวกนั้นที่ทางรัสเซียไม่ยิงก็อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่แน่ใจเพราะรัสเซียก็ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนเหมือนกันรัสเซียมีอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกับพวกเขาและเจสันกับทีมก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดการปะทะดังนั้นจำเป็นต้องหาทางออกอื่น ทางด้านผู้ประสานงานเขาก็ไม่ยอมส่งทหารอเมริกาข้ามชายแดนเข้าไปช่วยทั้งหกคนเพราะอ้างว่ากลัวจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นตอนนี้ด้านหน้าก็รัสเซียด้านหลังก็ทหารจีนเจสันกับทีมจะต้องหาวิธีอื่นเพื่อเอาตัวรอดกันเองฝ่ายสนับสนุนทำได้แค่เพียงส่งหน่วยรบพิเศษไปรออีกฝั่งในเขตของอัฟกานิสถาน เจสันเหมือนจะคิดแผนอะไรบางอย่างออกเจสันคิดว่าพวกรัสเซียก็คงใช้กล้องมองกลางคืนและถ้าถอดจะต้องใช้เวลาปรับสายตาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีตอนนี้รัสเซียยังไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวจีนรู้เหมือนกันถ้าพวกเขาใช้ระเบิดแฟลชก็จะรบกวนการมองเห็นของพวกรัสเซียพวกเขาจะมีเวลาประมาณหกสิบวินาทีในการวิ่งผ่านเพื่อข้ามชายแดนแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะวิ่งผ่านในเส้นทางขรุขระแถมยังต้องหามเปลคนเจ็บไปด้วยแต่พวกเขาก็คิดว่าน่าจะทำได้ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าทุกคนก็ตกลงที่จะทำตามนั้นระเบิดแสงจะถูกโยนไปตลอดทางเพื่อรบกวนกล้องมองกลางคืนและระบบตรวจจับความร้อน และมันก็ได้ผลเจสันกับทีมของเขาสามารถวิ่งข้ามชายแดนไปยังอัฟกานิสถานได้สำเร็จทีมอัลฟาของรัสเซียก็ได้แค่ยืนมองแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ภารกิจจบแต่ดูเหมือนว่าสเปนเซอร์จะต้องเสียเบียร์หลายลังกว่าจะจบหลักสูตรเด็กใหม่ของทีม ส่วนเจสันหลังจากจบภารกิจเขาก็ต้องกลับไปพักที่โซฟาบ้านของเรและตอนนี้เขาก็เริ่มคิดถึงภรรยาแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดยังไงดี